สวัสดีค่ะช่อง oenMywaree นะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม อาร์ วี กันนะคะ แบบเพิ่งโหลดมาสดๆ ใหม่ๆเลยนะคะ เราก็ได้กดเริ่มเกมไปแล้ว ตอนนี้เราได้ใช้ตัวละครเป็นตัว ฮานา ฮานาบินะคะ
ไม่ฉันไม่อยากนั่ง
โอเค เราเป็นทีมสีฟ้า เราก็ต้องรอไปนะคะ รอไปเรื่อยๆ อ้าว มาแล้ว
Welcome to Mobile Legends!
ไปกันเลยนะคะ
เย้เข้า
เราจะไปตีป้อม
เย้
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
ได้หมดกระดาษ
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งช้ามากเลยอ่ะ
Troops deployed.
เรามากับเพื่อนนะคะ ตอนนี้มีเพื่อนวิ่งตามวิ่งไปกับเราดีนะเนี่ย อุ้ยอย่าพึ่ง อย่าเข้าไปสิ ฮัลโหลนางฟ้าเมด นางเมด อย่าพึ่งไว อย่าพึ่งใจร้อนสิ
First blood.
อ๋อฉันเจ็บนะ
Have been slain.
เออ เราในที่สุดเราก็ตายนะ แต่ไม่มีปัญหา เราเราเวลาเล่นอ่ะ คือเราจะไม่ค่อยดูเลือดเว้ย มันก็เลยกลายเป็นแบบ อืม เราต้องรีบวิ่งไปนะ
น้ำปีนขบัง ปีนต้นไม้
ให้ตายเถอะเลือดฉันมันไม่มีอะไร สิ้นดี โอ้ยว่าจะฟื้นฟูกลับอะแต่กลับไม่ได้อะไม่เป็นไร ชอบตัวละครนี้จังเลย
Has been slain.
แต่ว่ามันกากเกินไป เราต้องรีบไปช่วยเพื่อนที่อยู่ข้างหน้านะ ตาย อย่าทำ อย่าทำกับป้อมฉันนะ ไปออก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 ไป ฮัลโหล อย่ามาไมเฟนแถวนี้นะจ๊ะ ฉันไม่ชอบ
Have slain an enemy.
ตายไปสักดี
ขอบคุณค่ะ แต่
อ๋อ เป็นไปไม่ได้ กดแช่ไว้อย่างนี้เลย เอิ่ม อะไรอ่ะ อย่าหาทำนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ หลุดนะคะ คือมัน คือมันให้เราได้เริ่มเกมใหม่นะคะ แต่ว่าเรายังไม่เริ่มหรอก เราจะไปรับของก่อน
แบบนี้สวยจริง
เราจะไปกิจกรรม รับ ตกลง ไปดูร้านค้ากันดีกว่านะ ฮีโร่ อุ๊ยอยากได้หน่อยสิ เรามีเงินหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะ ซื้อตัวละครได้ ซื้อตัวละครได้ ราฟาเอล เราจะซื้อตัวละครราฟาเอลนะ ซื้อดีไหมอะ เรา เราจะซื้อตัวละครราฟาเอล อืม เราก็ได้จ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ซื้อนาง ราฟาเอลมาแล้ว ตอนนี้เหลือเงินอยู่ หกพัน บาท เราจะซื้อตัวนี้ไว้นะคะ ซื้อไว้มันน่ากลัว แต่ว่าน่าจะแข็งแรงเก่งกล้า ออกไปจากที่นี่กัน เดี๋ยวเรา ตอบรับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเกมกันเลยนะคะ ตอนนี้เลเวลสี่ ไปเริ่มเกมกันเลย เรากำลังไป เข้าสู่เกม เราเจอตัวละครราฟาเอลที่เราได้มานะ เราก็ต้องรอแปดเจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่งไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันตอนเข้าเกมเสร็จนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
Five seconds till the enemy reaches the battle.
คือแบบลอยแบบนี้มันช้ามาก
Smash them! All
อ๋อ มันจะยิงอย่างนี้นี่เอง
พี่อ้อยไปหาตาก่อนนะ ตาไปไหนอ่ะ
พี่เองก็ยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวจะไปหาตานะ
เราถล่มนางนี่สถานเดียวนะ
ไปหาตา
นางนี่มันโหดร้ายเกินไป
น้องไปหาตาก่อนนะ
ฉันยังไม่ได้เข้าไปเลย
น้องไปหาตานะ
เออ เราต้องไปแล้วล่ะค่ะ อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว ต้องกลับไปที่เดิมก่อนนะคะเพื่อไปรีเลือด เลือดแบบเออ อย่างน้อย รีเลือด รีเลือด โอเคค่ะ เลือดเต็มละ ไปได้ราฟาเอลน้อยๆ เราต้องรีบไปเลยนะ <sighs>
An ally has been slain.
ตายไปซะ ตายไปซะ เดี๋ยวเราต้อง อันนั้นแล้วล่ะค่ะ เลือดแบบ คือน้อยมาก กลับแล้วค่ะ เลือด เลือดแบบ เอ้ย เดี๋ยวเหลือขีดเอง ขีดเดียวเองอ่ะ
An enemy has been slain.
เราจะต้องรีบไปแล้วนะ นางฟ้าราฟาเอลของเรา รู้สึกว่าชอบจังเลย เฮ้ย ป้อมจะพังแล้ว
An ally has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
ทำไมลูกสมุนเราไม่มาสักที เราต้องรีบฆ่านางสมุนเนี่ย อึดจริงๆ เอ่ม สุดท้ายก็ตาย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราต้องรีบไป ให้เร็วที่สุด
An enemy has been slain. An ally has been slain. You have been slain.
โดนป้อมฆ่านะคะ
Enemy double kill.
ฮะ เออเออเออป้อมป้อมพังเหรอ
Killing spree.
หรือว่าไง งง งงนะคะตอนนี้ ไป
You have slain an enemy.
อย่าหาทำ
Enemy rampage.
เฮ้อ สุดท้ายก็ตายนะคะ อย่างน้อยมันก็เกิดเร็วอยู่เนาะ อืม
Killing spree.
รีบไปเถอะ ป้อมจะพังแล้ว
You have slain an enemy.
เข้าไปเลย เฮ้ยเดี๋ยว มันเป็นไปไม่ได้ทำไมตายบ่อยจังเลยตัวนี้เริ่มกากแล้วนะคะเดี๋ยวรอบล่าเราจะเอาอันนั้นมาใส่แทนคลิปเดี๋ยวเราจะเล่นไปเรื่อยๆอาจจะเร็วนิดนึงนะคะ อืม ก็ขอโทษด้วยถ้ามันเร็วเกินไป ฆ่ามัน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 ไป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 
Enemy has been slain. Double kill.
เอิ่มเจ็บตัว ปืนฟลูไว้ก่อนนะ
โอ้ย ไปหายนางกันนะ
อืม สุดท้ายก็ตายนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ